ก็เลยเผอิญก็เลย
ยากนะ ในลักษณะให้พี่ดูหน่อยซิให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังดูหน่อยว่าลักษณะ
ก็ ก็เลย
เขาอยู่ในลักษณะนอนราบ
เขานอนราบน้องอยู่ทางขวาอันนี้สมมตินี่เป็นพี่ยันแล้วนี่จะเป็นน้องป๊อปยืนอยู่แล้วน้องแป๋วจะอยู่บนข้างบนพี่เขาก็จะมีกระดาษสมุดเล่มหนาๆรอง
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็พี่เขาก็ นอนแล้วก็เขียน
นอนเขียนในลักษณะอย่างนี้
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเขาดูสังเกตเขาคือเขาเกร็งมือเพื่อที่จะพยายามให้เขียนเป็นตัวให้ได้
พยายามอย่างมากที่จะเขียนให้ได้เป็นตัว
แล้วตอนนี้ช่วงที่เขาเขียนเนี่ยก็คือเราจะอ่านไปด้วย
ตอนนี้
ที่พี่เขาเขียนอ่านไปด้วย
จะมีบางคำคือใครเป็นคนอ่านเพราะตอนที่น้องโทรนั่น
ทุกคน ก็คือตอนนั้นที่โทรหาผู้พี่ผู้นี่ก็คือ หลังจากที่เขาเขียนแล้วแล้วก็คือก่อนที่เขียนแล้วก็หลังที่เขียนแต่ในช่วงที่เขียนนี่คือทุกคนจะอยู่ตรงนั้นหมด
อ๋อ ใจคอเป็นยังไงน้องแป๋วตอนที่เขาเขียนเนี่ย
ตกใจอะค่ะ เขาเขียนแบบ
อ่านสักนิดนึงนะคะ
ค่ะ จะเขียนว่าฟังดีๆนะ ขนาดที่เขียนนี้พี่ยันตายแล้ว สติสัมปชัญญะ ในห้อง ICU พี่ยันยังอยู่ แต่เขียนไม่ค่อยเป็นตัวนะคะ คือลำดับเอา แต่ขอน้ำหน่อย ตายแล้ว เขียนว่าตายแล้วอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ขอเขียน เอากระดาษมาให้พี่ยันอีกหน่อย ต้องเขียนบอกว่าพี่ยันตายแล้ว ขนาดนี้ป๊อป แป๋ว น้อง ในห้องนี้พี่มีสติเพียงแต่ไม่รู้จะพูดอะไรดี แต่พี่ตายแล้ว เหนื่อยรู้ พักกินน้ำ เดี๋ยวเขียนต่อ
แล้วได้เขียนไหมคะหลังจากนี้
ก็ไม่ได้เขียนไม่ได้เขียนค่ะ
ไม่ได้เขียนเลยจริงๆแล้วเขาอยากที่จะเขียนต่อด้วยลายมืออย่างนี้นะคะซึ่ง เป็นอะไรที่เขาต้องประคองมือ พวกเราปกติเนี่ยกว่าจะให้เขียนอย่างนี้เนี่ยยังค่อนข้างที่จะลำบากเลยนี่เขียนไว้นะวันที่20ตุลาคมเวลาประมาณ
ประมาณ 3 ทุ่มกว่าได้ค่ะ
3 ทุ่มก็คือเป็นอะไรที่พี่ฟังแล้วเนี่ยพี่ก็ใจคอไม่ดี วันรุ่งขึ้น คือเป็นวันพุธ คือพอวันอังคารแป๋วรู้ว่าพี่เนี่ยมาไม่ได้น้องแป๋วรู้สึกยังไง
ก็กระวนกระวายค่ะ ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไงดี เพราะว่าเราก็ เอ๊ะ เราอีกใจหนึ่งคือ ไม่รู้จะปรึกษาใครอะค่ะ ว่าอาการเป็นอย่างนี้เราจะต้องทำยังไงอะไรต่อไปอะค่ะ
ค่ะ
คือแบบ บอกไม่ถูกอะค่ะ
พอวันพุธพี่โทรศัพท์เข้ามาหาพยาบาลแต่เช้าที่
ค่ะ
ICU แล้วถามอาการเขาบอกว่าคนไข้ไม่ได้นอนเลยต้องรัด พี่เข้าใจถึงคำว่า restrain คือรัดคนไข้เนี่ยคือจะต้องผูกแขนขา เหยียดไปหมดเพราะฉะนั้นแค่เราอยู่เฉยๆเราก็เมื่อยแล้วเรารู้ว่าเป็นสิ่งที่เขาทรมานมากเขาบอกคนไข้พยายามจะลุกแล้วคนไข้ไม่ยอมทานอะไร พี่อยู่ไม่ได้แล้ววันนั้นเป็นวันพุธพี่จะต้องมาทำรายการด้วยพี่ตัดสินใจบอกน้องที่สถานีเลยว่า ตัวพี่เองเนี่ยคงไม่มาออกรายการนะแล้วโชคดีวันนั้นคุณวิกับคุณหนึ่งมาดำเนินรายการแทนก็ขอขอบพระคุณในวันนั้นด้วย พี่ตัดสินใจที่จะไปหาพี่ยันแล้วรู้ว่า วันนั้นเนี่ยต้องไปแน่ๆเพราะปกติพี่จะใส่ชุดที่มีสีถ้าสังเกตแต่วันนั้นพี่จะใส่ชุดออกโทนขาวพี่รู้แล้วว่าพี่ต้องทำหน้าที่แล้วบอกทุกคนต้องเข้มแข็ง ช่วงที่เข้าไปเยี่ยมพี่ยันในครั้งแรกที่ชวนน้องแป๋วเข้าไปซึ่งเวลานั้นไม่ใช่เวลาเยี่ยมเลย
ใช่ค่ะ
ขอโทรขออนุญาตพยาบาลบอกว่า จะขอเข้าไปเยี่ยมซึ่งเขาก็ทราบเราบอกว่าถ้าให้โอกาสเราเข้า คนไข้จะมีโอกาสที่จะนิ่งขึ้นขอโอกาสเราเถอะให้เราได้เข้าไปในห้องนั้นพี่ก็พาน้องๆเข้าไปในลักษณะที่ไปก็คือลักษณะเป็นยังไง
ก็ โดนมัดน่ะค่ะ เราเห็นแล้วเราก็สงสาร คือเราก็ตานอนแบบเหม่อลอยอะค่ะ แล้วก็ให้ทานข้าวก็ไม่ทาน ให้ทานอะไร คือพยาบาลเนี่ย คือเข้ามาบอกว่าจะให้อาหารทางสายยาง เพราะว่าคนไข้ไม่ยอมทานอะไรเลย
ค่ะ ไม่ยอมทาน
แล้วก็ซึมลง คือนอนตาลอยแล้วอะค่ะ
คือตอนแรกเนี่ยเขาจะมีอาการกระสับกระส่ายจะลุกที่ต้องมัด
ใช่ค่ะ
น้องป๊อปเห็นไหมยังมีอาการมัดอยู่
อืม
ตอนนั้นน้องป๊อปเข้าไปหรือยัง
ป๊อป ไม่ได้ไปค่ะ
ตอนเช้าป๊อปยังป๊อปไป
ป๊อปไป
ยัง
น้องป๊อปไปกี่โมงอ๋อยังทำงานอยู่น้องป๊อปเข้าไปตอนประมาณกี่โมงคะ
ทำงาน ใช่ค่ะป๊อปไปทำงาน ป๊อปเข้าไปประมาณบ่ายสองได้ค่ะ
บ่ายสองใช่ไหมคะอันนี้เป็นช่วงแรกคือพี่ยันในช่วงแรกเนี่ยพี่ลองแล้วพอพี่ไปถึงน้องแป๋วจะเห็นพี่ไปแกะ
ค่ะ
แกะออกใช่ค่ะ
เชือกออก แต่พอเราแกะออกปั๊บพี่ยันเนี่ยจะดึงหน้ากากออกซิเจนออกทันทีแล้วเขาจะพูดคำว่าเดี๋ยว
ก็ ดึง
เดี๋ยวคือจะขออธิบายแต่เขาพูดไม่ได้ เดี๋ยวคือจะขอสั่งเสีย ลักษณะคนไข้เนี่ยก่อนที่เขาคนใกล้ตายเนี่ยจิตเขาจะมีการออกนอกร่างเพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพหนึ่งน้องฟังที่ป้าผ่อง ลองเล่าที่ป้าผ่องเห็นพี่ยันสักนิดหนึ่งคือ
ไม่คือก่อนหน้าในช่วงที่เราจะกลับเนี่ยก็คือพี่เขาจะพูดเหมือนกับเหมือนจะว่าเหมือนเพ้อเหมือนคล้ายๆเพ้อว่าจะพูดเป็นช่วงๆว่าตอนเนี้ยเขาได้ออกมายืนตรงหน้าประตูแล้วนะบอกว่ายังไงก็คือคืนนั้นไม่ให้เรากลับ
จะกลับด้วย
ก็คือ
เขาขอกลับด้วย
พยาบาลก็คือ จะขอกลับด้วยยังไงเราขอกลับทั้งหมด4คน
จะขอกลับ4 คน
4 คน
ให้รอเขาด้วย
ในวันที่ 20
20
ใช่ตอนนั้นก็เลยจะโทรหาพี่ผู้ว่าเอ๊ะลักษณะเนี้ยเราก็ชักใจคอไม่ดีเราว่า เหมือนเขาจะรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ย
คือคน ได้กลับบ้านมาแล้ว
ใช
แล้วเขารู้สึกว่าเขาหายแล้วเขาจะกลับบ้าน
่ เขาบอกเขาหายแล้วเขาบอกเขา
ใช่
เขาพูดอย่างนี้
หายแล้ว
เพราะว่าเวลาคนที่อยู่ในภวังค์ในลักษณะใกล้ตายจิตมันจะวิ่งเข้าวิ่งออกจากร่าง
ใช
เพราะฉะนั้นในช่วงที่เราได้เข้าไปช่วยในวันก่อนๆเนี่ย
่
คือพี่จะให้พี่ยันกำหนดที่ใส่ชุดขาว มันก็เป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อ ในวันที่น้องๆกลับบ้าน ป้าผ่องเล่าให้พี่ฟัง เล่าให้น้องแป๋วฟังหรือเปล่าคะ
ว่าเห็นพี่ยัน
ว่าเห็นพี่ยันใส่ชุดขาวมาที่บ้าน
ใส่ชุดขาวมาที่บ้าน
มาถึงบ้านก่อน แล้วคนที่เปิดประตูพอเห็นพี่ยันกลับไปปั๊บ คนที่เปิดประตูกลับเข้ามาก็คือ เป็นน้องแป๋ว ป้านี่ใจหายแวบเลย จิตเขาวิ่งเข้าวิ่งออก เขาก็เลยเกิดความสับสนว่า เขาอยู่โรงพยาบาล แต่จิตที่ออกมาเขาเดินได้ เขาคล่องแคล่วว่องไว เพราะฉะนั้นช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่เขาสับสน เขาอยากจะให้ทุกคนรู้ว่าเขาเกิดอะไรขึ้นกับเขา ตอนนี้พอไปถึงวันนั้น พี่ก็แกะ พอแกะเสร็จเขาก็ดึง ก็ไม่สามารถที่จะ ทำให้เขานิ่งได้ คนไข้มีอาการทุรนทุราย พี่เข้าไปพูดกับพยาบาล ครั้งนี้น้องแป๋วเห็นน้ำตาของพี่ ทำไมถึงได้เกิดตรงนี้ เพราะว่า พี่บอกพยาบาลว่า ถ้าคนไข้ เราช่วยเขาแล้วคนไข้ไม่รู้สึกตัวอย่างนี้ ต้องมีการมัดอย่างนี้ พี่รับไม่ได้ พี่ขอให้เขาไปด้วยสติสัมปชัญญะ ท่อทั้งหลายเราบอกแล้ว
ค่ะ
เราจะไม่ใส่ท่อช่วยหายใจ เราจะไม่ปั๊มคนไข้เด็ดขาด
ปั๊ม
เราต้องการมาที่นี่เพื่อต้องการให้คนไข้ไปอย่างสบายที่สุด เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่พี่บอกพยาบาล บอกว่าหลังจากนี้เขาได้ยาเพิ่มความดันมาถึง2ตัว จากครั้งแรกๆตัวเดียว
ตัวเดียว
ครั้งนี้อยู่ได้2ตัวเราเห็นพี่ยัน ไม่ดีขึ้นแล้ว เราก็ บอกว่าขอลดยาตัวนี้ ตอนนี้ ที่ให้ลดยา มันไม่ได้มีสาเหตุจาก อาการที่ว่าเราเห็นพี่ยันดีๆ พี่ยันจากทุรนทุราย ถ้าน้องแป๋วสังเกต พี่จะเข้าไปหาพี่ยัน คือตอนแรกเราพูดพี่ยันเนี่ยยังไม่สามารถที่จะประคองได้ บอกพี่ยันที่พี่ยัน ไม่ค่อยแข็งแรงตรงนี้ พี่ยันอยู่ที่พี่ยันกินไม่ได้ พี่เอารังนกมาให้พี่ยัน แล้ววันนั้นสามารถที่จะป้อนข้าวต้ม
ค่ะ
ป้อน พวก ข้าวน้ำหวาน พี่ยันทานข้าวไปได้ครึ่งหนึ่ง อิ่มมากแล้วก็น้ำหวานเป็นอะไรที่สดชื่น พี่ยันดูดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แต่แล้วตรงนั้นเนี่ยพี่ยันก็ยังมีความที่อยากจะอธิบาย แต่มันพูดไม่ได้แล้ว เราก็ พี่ต้องใช้วิธีแล้ว เพราะพี่พูดด้วยเสียงกำลังเสียงพี่ไม่พอแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ช่วงต่อไปผู้ทำให้คนไข้นั้นสงบจากอาการทุรนทุรายตรงนี้ได้ยังไง มาติดตามในช่วงสุดท้ายค่ะ